ต้นผักกูด ปกติเราจะปลูกลงดินนะคะ ผักกูดชอบพื้นที่ที่ชุ่มน้ำ หรืออยู่ริมน้ำ ใบของผักกูด นำมาทำอาหารได้หลายชนิดค่ะ ผักกูดมักเจริญเติบโตได้ดีในช่วงฤดูฝน ปัจจุบันเราสามารถปลูกผักกูดได้ทุกฤดูค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พาเพื่อนๆมาชมผักกูดนะคะ ที่อยู่ในถุงดำ และที่อยู่ในกระถาง ไปชมกันเลยค่ะ ผักกูดเราปลูกได้หลายวิธีนะคะ ขยายพันธุ์ โดยใช้สปอร์ สปอร์ที่ปลิวไปก็จะพัฒนาเป็นหน่อเล็กๆขึ้นมา หรือ รากของผักกูด ไหลไปก็จะเกิดเป็นหน่อเล็กๆขึ้นมาได้เช่นเดียวกันค่ะ เราก็ขุดหน่อนั้นไปปลูกที่ใหม่ หรือถ้าปล่อยไว้ที่เดิม เขาก็จะแตกเป็นกอ ขยายพื้นที่ขึ้นมาเองค่ะ ผักกูดในถุงดำนี้ย่าๆตัดมาจากแปลงผักกูดนะคะ เพราะต้องการพื้นที่ไปปลูกต้นอย่างอื่นนะคะ ตอนนั้นต้องการพื้นที่ไปปลูกต้นข่าแดงนิดนึงนะคะ เอ่อ เอาข่าแดงไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ แล้วมีผักกูดอยู่บริเวณนั้น จึงถอน แล้วมาใส่ถุงดำนี้ไว้นะคะ ก็กะว่าเดี๋ยวพอมีพื้นที่ตรงไหนว่างๆ ก็จะเอาไปปลูกค่ะ ก็อยู่ในถุงดำมาหลายเดือนแล้วนะคะ ผักกูดเป็นพืชที่ชอบน้ำค่ะ ในดินปลูกต้องมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา ผักกูดก็จะเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ แต่ในความรู้สึกของย่าๆนะคะ ผักกูดในถุงดำนี้ยอดจะเล็กกว่าผักกูดที่อยู่ในดินค่ะ เพราะว่าในถุงดำอาจจะมีอาหารจำกัดนะคะ การขยายตัวของรากก็จำกัดค่ะ หรือผักกูดที่อยู่ในกระถางนี่ก็เหมือนกันนะคะ เมื่อเขาโตเขาก็แตกกอ เต็มกระถางเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างในกระถางนี้แตกจนล้นกระถางค่ะ หากอยู่ในดินเขาจะเป็นกอใหญ่กว่านี้ค่ะ ด้วยความจำกัดที่กระถาง มีพื้นที่แค่นี้เองนะคะ อันนี้กอนี้ลงดินนะคะ กอนี้ลงดินจะเห็นว่าต้นที่ลงดินนี้นะคะ ยอดเขาก็จะอ้วนค่ะ หากปลูกผักกูดลงกระถาง ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษค่ะ เพราะถ้าเราปล่อยไว้ตามธรรมชาติอย่างนี้ พอเขาแออัด เขาก็หาทางที่จะ ไหลลงไปสู่ที่ดินนะคะ อ่า อย่างต้นนี้ ก็แตกจากต้นแม่แล้วไปอยู่ในดิน พออยู่ในดินต้นเขาจะโตกว่าต้นแม่ค่ะ เพราะว่าในดินรากเขาจะมีอิสระในการที่จะชอนชัยหรือขยาย ส่งผลให้ก้านยาวและใบใหญ่ขึ้นกว่าที่อยู่ในกระถางนะคะ มาดูความบังเอิญของผักกูดต้นนี้นะคะ บังเอิญ เขาตกลงไปในคูตอนไหนไม่รู้นะคะ อาจจะสปอร์เขาปลิวลงไปในคูน้ำที่อยู่ ในรั้วบ้านนี้ค่ะ แล้วก็แทงยอดขึ้นมา ครั้งแรกเราไม่สนใจอยู่ต่อไประยะหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มมีกอใหญ่ขึ้นค่ะ สังเกตว่ากอของเขาจะใหญ่กว่าผักกูดที่อยู่ในดินนะคะ เพราะว่าในคูน้ำจะมีจะมีการระบายน้ำจากบ้าน เชื่อมไปยังคูสาธารณะที่อยู่หน้าบ้านนะคะ คูน้ำจึงมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา แล้วผักกูดรากเขาแช่น้ำอยู่ แต่ส่วนโคนต้นไม่ได้แช่น้ำนะคะ เขาจึงเจริญเติบโต มากกว่าผักกูดที่อยู่ในดินค่ะ ก็แสดงให้รู้ว่าผักกูดสามารถแช่น้ำได้ แต่อย่าแช่ลงไปทั้งต้นนะคะ แช่เฉพาะราก รากก็จะดูดซึม ดูดซับความชื้นขึ้นมาส่งมาเลี้ยงลำต้น ซึ่งทำให้เขาเติบโตเร็วกว่าต้นผักกูดที่อยู่ในดินธรรมดาค่ะ แต่ถ้าเราตั้งใจจะปลูกผักกูดลงในคูระบายน้ำของตัวเอง คงไม่เหมาะนะคะ เพราะรากผักกูดเยอะ หากถึงฤดูน้ำหลากที่เราต้องการผลประโยชน์จากการใช้คูระบายน้ำ คูระบายน้ำก็ไม่สามารถทำหน้าที่ได้เต็มที่นะคะ รากผักกูดอาจจะเป็นอุปสรรคในการไหลของน้ำ หากเราต้องการปลูกให้รากผักกูดแช่น้ำ เราต้อง สร้างสถานการณ์หรือสร้างพื้นที่ใหม่ค่ะ ไม่ควรปลูกลงในคูน้ำที่เป็นของจริงที่เราใช้ระบายน้ำภายในบ้านนะคะ นี่เป็นเพียงต้นเดียวก็ไม่มีปัญหาการระบายน้ำค่ะ หากปลูกหลายๆต้น ก็จะก่อให้เกิดปัญหา และตามมาด้วยการแก้ไข เหมือนแก้ปัญหาไปไม่รู้จบนะคะ มีหลายบ้านนะคะที่ปลูกผักกูดไว้ใช้บริโภคในครัวเรือน เพราะผักกูดไม่ต้องการพื้นที่เยอะ และบริเวณที่ผักกูดชอบก็คือพื้นที่ร่มรำไร อาจจะปลูกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ชนิดอื่นได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ผักกูดมักจะไม่ค่อยมีศัตรูพืชค่ะ จะมีบ้างพวกหอย หากเราดูแลบริเวณดีนะคะ เจอหอยเราก็เก็บออกไป ไม่นานค่ะ ก็จะไม่มีหอยมายุ่งเกี่ยวกับต้นผักกูดของเราค่ะ วันนี้ย่าย่าพาเพื่อนๆมาชมต้นผักกูดที่อยู่บริเวณบ้านนะคะ มานั่งผ่อนคลายหายเหนื่อย มองใบเขียวๆของผักกูด จึงถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย